ครับ วันนี้เจอกับช่องของดีแชนแนลอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับ ไม้ฟอกอากาศอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากในตอนนี้นะครับ ตัวนี้คือครีบปลาวาฬครับ ต้นครีบปลาวาฬอยู่ในตระกูล ลิ้นมังกรนะครับ ตระกูลของลิ้นมังกร ดูขนาดใบของครับ ขนาดใบ อันนี้ถือว่าเขายังเล็กนะครับ อันนี้ผมปลูกลงดินนะครับ มีแต่กอเยอะมากครับ แต่กอเยอะมาก ตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งไปใส่กระถางนะครับ เยอะมากครับ กอนี้เยอะมากๆ เป็นไม้ฟอกอากาศครับ ปลูกในแดดลำไร เขาไม่ชอบแดด จัดๆนะครับ อันนี้ อยู่แดดลำไรจะมีความสวยงาม แล้วก็แตกกอได้ดี นะครับ ลงดินติดแตกกอได้ดีครับ ครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ